Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you
สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม Sleeping Dogs อีกครั้งหนึ่งครับ ใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ ว่าไม่ได้เล่นนานมาก แล้วก็ไม่ได้เข้าไปดูchannel ตัวเองนะครับ ก็เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพนิดหน่อยครับ ก็เลยต้องไปเช็คสุขภาพที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ก็เลยไม่ได้cast เกมเบยนะ <laughs> เดี๋ยวนะว่าแต่frame rate แม่งก็ตกตกอะไรนักหนาเนี่ย สงสัยครับ นะครับ มัน ไม่ว่าง ต้องจับก่อน แต่สำหรับเกม <laughs> Sleeping Dog ผมก็ ผมทำอะไรผิดแอบ ก็ไม่ได้เล่นมาตั้งนานเลยครับ แต่ว่าไม่ได้cast สิครับตอนนี้ไม่ได้cast นะ แต่ว่าผมก็เล่นอยู่เป็นประจำเลยครับ โหมดนี้ก็ <laughs> อย่างที่เคยทำไปเปล่าวะ น่าจะเคยทำไปเพราะว่ามันเป็นโหมดที่ เอาไว้สำหรับจับผู้ร้ายต่างในจุดต่างๆ ที่เราไป hacking กล้องมานั่นเองครับ แล้วก็มาทำอย่างเงี้ยจะได้เลเวลของประสบการณ์ในค่าของตำรวจ ไวไวพอสมควร <laughs> มาจากไหน โอ้โหแม่งโคตรรักเพื่อน <laughs> แม่งวิ่งหนีหมดเลย โอ้โหตำรวจคนนี้ไม่สนใจเลยครับสนใจอยู่คนเดียวนะ ก็จะได้ค่า EP เยอะแบบนี้แหละ ก็level up กันเลยทีเดียวครับ แหลมแหลมปิง แหลมเบยครับ บอกบองตรง <laughs> บองตรงพ้อง นะครับ ก็เสียงก็เหมือนมีอะไรมันหนีบจมูกอยู่ก็ไม่รู้ครับ รู้สึกตัวเอง <laughs> ว่าอย่างนั้นนะ แต่เกมนี้ผมก็เล่นไปไกลเลยครับไกลมากกว่าตอนนั้นก็พอสมควร แล้วก็มีอะไรหลายอย่างนะหลายอย่างเลยครับ มันก็หลายอย่างเลยครับ พอสมควรเลยนะที่ได้มา <laughs> ชุดอะไรเนี่ย มวยไทย <laughs> นี่เยี่ยม ไอสัตว์ <laughs> เดี๋ยวกันนะผมขอเช็คเช็ค frame rate แป๊บ <laughs> สงสัยคอมมันไม่ดีครับ frame rate ก็เลยตกนะ ตอนแรกผมว่าจะเล่น Skyrim แต่ว่าคิดไปคิดมาครับมันกระตุกมากเบยนะ มันก็เล่นยากมากด้วย ยากจริงๆยาก ลงมาเลย <laughs> ตก ยังมีชีวิตอยู่เปล่า หลับครับ ก็ช่างหัวมันครับตอนแรกผมว่าจะเล่น Skyrim อย่างที่บอกไปข้างต้น แต่ว่า เหมือนมันกิน CPU พอสมควรเลยครับ เวลาเปิดแฟลชอัดไปด้วยครับ มันก็กระตุกมาก ถ้าจะเล่นให้แบบเต็มอรรถรสก็ต้องปรับภาพสุดนะครับ แต่ว่าคอมผมนี้ไม่ดีเท่าคุณ Heartrocker ครับ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะ เล่นให้แบบเต็มอรรถรสเหมือน <laughs> Doom Tomb Raider นมถล่มถ้ำอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็ ปลดล็อกรถมาตั้งหลายคันแล้วครับดูสิ คุณผู้ชมดูดิครับ มีทั้งแบบทั้งหรูมากและไม่หรูครับกระทั่งมอเตอร์ไซค์นี้อะไรเนี่ยรุ่น <laughs> ยังกันนินจาเลยครับคาวาซากินินจาก็ปลดล็อกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ้าว <laughs> รถแม่งหรูไว้ชนก่อนคนแรก หลบ รถนี้ไม่ต้องหลบหรอกครับรถมันแรงครับ ดิฟดิฟดิฟ ดิฟนี่ส่วนเรื่องเลือดนะครับผมก็ไปเก็บ พวกศาลเจ้า <laughs> ไล่เคลียร์ศาลเจ้าไปทีละแห่งละแห่งนะครับจนมันละแห้งละแห้งนะ
阿喂啊，過嚟過嚟啊，過嚟啊嚇！
เฮ้ยเว้ยเข้ามาเข้ามา
唔好放喺度啊嚇，凍晒啦！點
เฮ้ย
Sorry.
解你嘥晒時間啊？
ผิดอะไรเนี่ย
你知啊，我 Winston 咧就嚟同 Peggy 結婚噶啦，
Yeah, he mentioned it the other day.
รู้ใช่ไหมว่า ไอ้เพ็กกี้กับวินสตันกำลังจะแต่งงานกันน่ะ
Congratulations.
梗係啦，
ดีใจเขาด้วยครับยินดีด้วย
到時間啦嚇。阿 Peggy 咧就係想準備啲婚禮，
นะ เพ็กกี้เนี่ยเป็น แฟนของวินสตันนะต้องการอะไรบางอย่างที่จะแบบไว้สำหรับงานแต่งครับ
咁佢又唔叫Winston，我會揾人車佢。啊，咁你啊唔介意啦嘛嚇？
แต่ว่าเขาอยากจะเก็บเป็นความ ลับอะไรประมาณนี้ครับ
No problem at all, Mrs. Chu.
ก็เลยให้เรา
好，咁就好啦。啊，走走啦，
ไปหาบางอย่างอะไรที่เพ็กกี้อยากได้ครับเอาแม่งไล่แม่งไล่กูเลย
唔該晒啊！攞多啲雞，你哋攞多啲雞俾我啊！嚇，咪企喺度。
โหครัวประเทศจีนนี่มันครัวฮ่องกงนี่มันรกรุงรังจริงเลยแมงสาบนี่
Hello, Wei.
Hello เว้ย
Thanks for driving me around.
Yeah, no problem.
สวัสดีเว้ย
So, where are we going?
The flower shop. I still have to pick the color I want.
A flower shop
You won't believe how much work it is to get <laughs> ready for a wedding.
ประมาณว่า
We've been planning for 8 months now, and there's still so much to be done.
มันจะไปเตรียมการที่จะ ซื้อดอกไม้ไว้สำหรับ การแต่งครับ
I'm sure it'll be fine.
<laughs> It better be perfect.
โอ้โหดูหน้าพระเอกนี่หล่อหล่อน้อยกว่าผมนิดนึงครับนะ
My wedding has to be.
ผมนี่ ในเกมยังเทียบไม่ติดนะครับ เรื่องความ
So, Wei,
อุบาท
do you have a girlfriend?
แฮปก็มีแฟนเปล่าไม่มี
No, my life, it wouldn't be a good idea right now.
อาจจะ เกือบชน แล้วมัวแต่อ่าน
Your life is why it'd be good. You have to have someone you can be soft with, too.
มึงต้องหาต้องหาเมียสักคนแล้วล่ะเว้ย
It's very important.
นะไม่งั้น
If you're hard all the time,
มันจะเสียชาติเกิดดิฟดิฟ
one day you'll forget you can be soft.
ดิฟมาดิฟดิฟดิฟคิงครับ
If you say so.
ผม
I do say so. You are family now, Wei. I have to look out for you, just like Winston.
ตอนนี้ นายเป็นหนึ่งในส่วนของครอบครัวเราด้วยนะไอ้ เว้ย
After the wedding, I'm gonna find someone.
แต่ จริงๆ แล้วผมก็รู้แหละครับ
So how do you get on with Winston's mother?
นะ
She's a handful, but, you know, her bark is worse than her bite.
That I know. How about her meat cleaver?
ขี้เกียจแปลแล้วมันก็พูด
Ah,
ประมาณว่า
that's worse than her bark for sure.
อยากให้เราแบบมีแฟน บ้างไงจะได้แบบ
No, she used to scare me, but then one day,
เข้ามาอยู่ใน ตระกูลของ
I was having a problem with Winston.
ซันออนยีนั่นเองครับที่เป็นแก๊งนะครับ แล้วก็จะได้
Wasn't paying enough attention to me, too distracted.
เป็น ปีครอบครัวใหญ่ครับเพราะตระกูลนี้จะได้นับถือเรา
And Mrs.
มากขึ้นนั่นเองครับ
Chu gave him a big lecture in front of the whole.
ว่าแต่ เอารถอย่างนี้มาขับบนไฮเวย์ได้ยังไงเก๋กะ <laughs> ชนแป้งปิวเลย
Ever since then, Winston's been an absolute doll. And even though she still yells a lot,
ผมชอบ ฟังเพลงมากเลยครับเพลงของเกมเนี่ย
I know her heart is
Well, you're lucky. My mother never liked my girlfriends.
I guess it's hard with moms.
You lucky.
Well,
เดี๋ยวนะทางนี้
I used to have a thing with blondes too.
ทางไหนเนี่ย ทางนี้เห รอ
That drove her crazy. Bad enough if I went out with a Chinese American girl, but a whitey?
<laughs> Well, it's good to know she was loyal to her people.
No, <laughs> she's loyal to her prejudices more like.
พูดอะไร กันวะ
That too.
<laughs> เอาเป็นว่าเราจะสาธยายเรื่องของผมให้ฟังนั่นเองครับก็ไปถึงศิริราชครับว่าไปตรวจสุขภาพก็เกิดปัญหานิดนึงครับก็ <laughs> พนักงานในโรงพยาบาลนี้ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ครับโอ้เป็น <laughs> ป้าแก่ๆคนหนึ่งครับกำลังนั่ง แม่งนั่งโคตรชิวเลยครับแม่งนั่งดูหนังเกาหลีอยู่ไอ้ผมก็แบบโอ้โหไปนั่งรอตั้งนานแม่งก็บอกให้นั่งรอจริงๆแม่งต้องไปรับบัตรคิวอย่างเงี้ยผมนี่นั่งรอเก้อเลยครับยืนขึ้นเลยครับจริงครับพอได้รู้ความจริงปั๊บ มีสาวสวยคนหนึ่งใจดีครับบอกผมมาครับให้ไปรับโอ้โหผมนี่ขอบคุณน้ำใจมากเลยครับแทบจะแบบนะขอบคุณเป็นเสียง HeartRocker 100,000 subscribe เลยครับ
Here we are.
<laughs> จริงก็ไม่ใช่เลยครับแต่ว่า
Ah, so good to see you again.
มันเป็นความผิดพลาดของโรงพยาบาลนะครับ
Welcome, welcome.
เจอกันอีกแล้ว
I'm here to finalize the details of the flower arrangement.
Yes.
อะไร
I'm just the driver.
กูแค่คนขับรถนะ แล้ว มึงตัดไปให้กูเลยเหรอกูจะดูซะหน่อยนะ
I'm just gonna change back and then we'll be done.
อู้สวยจังเลย
Actually, there is one other thing. Black orchids. This
Black orchid orchid ได้แปลว่าอะไรวะดอกบัวเปล่าวะ
probably sounds silly, but it was my mother's favorite flower, and now that she's gone,
นั่นมันโลตัสดิ orchid นั่นแปล ว่า
I was thinking that I'd love to have a black orchid centerpiece.
ดอกกล้วยไม้เปล่าวะน่าใช่อะ black orchid
I'm afraid that's impossible.
อ้าวฉัน
<laughs> There are none to be found in Hong Kong.
คิดว่ามันคงเป็น ไปไม่ได้อะ
Really?
มัน หาในฮ่องกงไม่
Well, I thought they had some down at the Garden Temple.
ได้หรอก
Well, yes, but they're not for sale. The other day, the CEO of Old Boy Trading wanted one for his daughter.
มันบอ กว่าไอ้
He told him they offered Temple $100,000.
black orchid อะไรเนี่ยมันไม่สามารถหาได้ในฮ่องกงครับ
They still say no. <laughs> It's incredible, no?
อย่างจะขำอีก
<laughs>
A black orchid at a wedding guarantees that the couple stays together for the rest of their lives.
กูไม่ขำ แล้ว กูไม่ เอาแล้วเบื่อแล้วร้านนี้นะ
<sighs> Oh well, Wei, come on.
เอา ไปเลย
We can go now.
กำเบย มองหน้า โอ้โหสุภาพเรียบร้อยครับสมเป็นวีรบุรุษ <laughs> กางเกงไข่ตุง
All right, next we need to pick up the wedding cake.
So you got a cake picked out?
Winston's in charge of that. He knows I'm very particular about cakes, but he promised I wouldn't be disappointed.
เหมือนว่า ให้เราไปหาไปเอา เค้กแต่งงานไปเอาเค้กแต่ง เอ้ยเดี๋ยวก่อน รถ มือนี้มันขับอะไรกันวะ
I'm sure Winston will impress me.
เดี๋ยวมดไต่ มือ
It's our wedding night.
โอ้โหหน้าคอมนี่มันรกมากเลยครับมี แต่ของกินเต็มไปหมดเลย
Wedding has
Now you're getting it.
นะ หิวหิวมากเลยครับเลยต้องเอาของมากินเลยหน้าคอม บึ้นบืน ดูนะ ถ้าใครเป็นแฟนผมนี่ต้องเจอกับ การขับรถแบบนี้ของผมนะครับ
So your mother took you to the States?
<sighs> Yeah, she loved Hong Kong, but she wanted to give me and my sister a change of scenery.
เค้ก Delivery Van
Oh, were you being a bad little boy?
<laughs> No, it was Mimi, my sister. Growing up in Old Prosperity, she started down a particular road and
ว่าแต่เห็น
couldn't get off. And my mother hoped that moving to San Francisco would shake her up,
ในเกมเขาใส่ชุดแต่งงานผมก็ อยากมีคู่แต่งงานบ้างนะครับแต่ว่า
change who she hung out with, you know?
<laughs> อีกสัก 10 ปีค่อย ว่ากันครับว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
Yeah, for a while. Some habits die hard, you know?
habit อะไร habit
Some don't die at all.
อะไรก็ไม่รู้
Hey, isn't that a van from the wedding cake company?
อ้าว
Hang on.
What are you doing?
<laughs> เฮ้ย ไอ้เหี้ยแล้วไปขโมยเค้กกูไปอีก
Yeah, the guy had the wrong address. Winston asked me to make sure the cake is delivered.
He's so thoughtful.
อ้าว
Look out!
อ้าว ที่พายแล้วโดน lost your target แม่งขับหนีเร็ว ด้วย
Wait, slow down!
<sighs> Peggy, if we don't catch that van, you won't have your special cake at your wedding.
What? Fast, fast, go fast!
โอเคกูเร่งขึ้นอีกใช่ไหมได้เบย ถึงเหย่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับถึงเหย่าภาษาจีนแปลว่าเพื่อนนะครับ มันว่าอะไรรักเพื่อนของตัวเองอะไรประมาณนี้ครับผมก็ <laughs> จีนนี่ก็ได้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมันก็เคยเรียนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> มึงรถขายเค้กนี่มึงไปไวเลยวะฮะ ดิฟนี่ ว่าแต่รถนี้ของจริงมันยี่ห้ออะไรวะ Honda Accord เปล่าวะน่าจะใช่นะครับ Honda Accord นะผมนี่ชอบดีไซน์รถมากเลย ก็ตอนนี้ก็รู้สึกหิวข้าวเลยครับ ยุงกัดแม่งยุงเยอะยุงแม่งชุมชิบหายเลยผมนี่อยู่แทบไม่ได้เลยครับนะตอนช่วงนี้ครับ
He's not pulling over.
You're a gangster. Do something.
Do something
Get out there and get him.
อ้าว ได้เบยให้กูออก
Here, take the wheel.
Careful, don't hurt my cake.
Don't worry.
Get that van.
ไปแบบบูทลี ฉันหลง
I'll follow you.
ตายเอาหลุดกลับคืนสู่สภาพ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งขาว เหมือนเป็นอะไรตัวอะไรเหลืองๆมาห้อยอะไรอยู่นี่โอ้เดี๋ยวมัน อ้าว ถีบแม่งลงเลยโอ้โห แม่งอ่านมาขโมยเค้กผม โอ้โหยุงเชี่ยกำลังแคสเกมยุงเยอะจังวะ ชนแม่งเบย ผมนี่ไม่ค่อยเห็นใจพวกผู้หญิงเลยครับ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มันทำตัวเร็วอย่างเงี้ยชนในเละเลยครับเก่งเก่งแต่ในเกมเท่านั้นครับแป๊บหนึ่งครับ โอ้เยี่ยม เมื่อกี้แบบแคส <laughs> รู้สึกถึงฮีทสุดเพราะว่าบ้านไม่เคยติดแอร์เลยประมาณนี้ครับ อะไรเนี่ย โอ้รู้สึกมึนหัวครับแต่ตอนนี้ก็ได้พัดลมมาเพื่อพยุงหัวพยุงความร้อนนะ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง อึ๊บดิฟก่อน ไม่มีฉากบูได้ไงวะ เอารถเค้กมาเก็บไว้ในโกดัง ก็ใช้ได้ อยู่
Tell Winston I got the cake.
Oh, that's great. I'll take it right to him.
อ่ะ ตอนนี้ <laughs> รู้สึกรำคาญ
All done.
รำคาญนั้นมากเลยครับ
Oh, thank you, Wei.
รำคาญยุงครับ
Thank you. You know,
<laughs> mission มึงยังไม่ จบอีกเหรอเนี่ย
it makes me think.
Uh-oh. <laughs>
The wedding just won't be perfect without that.
We're going to the temple, aren't we?
เราจะ ไปวัด
I knew you'd understand.
จะไปขโมย <laughs> สงสัยตอนนี้มันแค่ไปขโมยดอกกล้วยไม้สี ดำที่วัดนะ
Do you have any family here at all?
ครับที่มันมีอยู่อันเดียวครับ
No, not anymore.
Not anymore.
Well, you're wrong, Wei. You have family. You have us.
Thanks.
No, I mean it. I know Winston's work can be
ขี้เกียจแปลแล้วนาย
rough, but
<laughs>
it makes us a family.
ตอนนี้ขี้เกียจแปลถึงขั้นสุดยอดเลยครับเพราะว่าปัญหาทั้ง
I appreciate it.
Man needs brothers,
ยุงแล้วก็เวลาขับรถเนี่ยครับโอ้โห
uncles, sisters too.
มันวุบวาบ วุบวาบอ่ะนะคุณผู้ชม
Help me with that soft side.
Don't
เข้าใจไหมครับ
laugh. It's very important. You know, I could probably set you up.
แต่ว่า ถ้าผมจะเล่นเกมแนว Skyrim อะไรอย่างงี้ถ้าผมแบบ กลัวลงน้ำไปแล้วแบบโอ้โหจะทำเสียงแบบเลียน
You're good.
Thanks, but
แบบคุณ HeartRocker แต่หาว่าแฟนคลับเขาผมจะมาด่าผมอะไรเงี้ยเพราะว่า
I'm not looking for anything serious right now. I wouldn't want it to reflect poorly on
ลงน้ำก็เสียงบุ๋งบุ๋งอะไรอย่างงี้
Uh-huh.
โอ้เดี๋ยวผมก็หาว่าจะ เกิดปัญหา
You're still playing around, huh?
อะไรอีกครับ
Well,
จริงแบบ บางทีแบบมีข้อความมาเงี้ยผมก็ไม่
let me know if you ever change your mind.
ชอบกันนะครับบางทีว่าทำไมผมต้องไปบางคำนี่ผมก็
I know some nice girls.
นะผมชอบจริงอะครับว่า บางคำก็เลียนแบบมาบ้างจะได้สนุกสนานอะไรอย่างงี้ผมว่ามันก็โอเคนะผมก็พยายามจะหาคำพูดของตัวเอง แต่ว่า
Wait here. I'll be right back.
บางครั้งก็ยังติดนิสัยจากของเขาอยู่แบบ แฟนคลับอะไรก็มาด่าว่าผมไปเลียนแบบขนาดแบบโอ้โหคลิปเฟลผมแบบอุตส่าห์ตั้งใจทำแบบเต็มเหนียวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวนะ นี่มันเป็นพระหรือยมทูตวะเนี่ย ยังบ่นไม่จบครับอย่างคลิปเฟลที่ผมทำครับโอ้โหก็มีเพจหนึ่งครับ ก็ก๊อปไปแทนที่ผมจะได้เครดิตเขาใช่ไหมครับกลับกลายเป็นว่าคุณเอก Heartrocker กลับกลายเป็นเจ้าของ
What are you doing here?
คลิป ซะงั้น มาทำอะไรที่นี่ ฟ้าทอง
When energy flows among flowers, we are all everywhere. I am here.
อ๋อ <laughs> กูรักดอกไม้ <laughs> กูนึกเหนื่อยรักโลกอ่ะจะเป็น
Love flowers.
พวกละ เลิฟรัก ดอกไม้ครับ
Ah, brother. So true, so true.
So true so true ดอกไม้นี่มันดีจริงๆครับ นะ ก็ยังขอบ่นต่ออีกนิดหนึ่งครับก็อย่างคลิปนั้นครับก็มีคนเอาไปโพสใช่ไหมครับแทนที่ จะได้ให้เครดิตผมมาบ้างยังไม่จบสงสัยต้องพูดต่อ
You don't belong here.
เฮ้ยมึงมาที่นี่ไม่ได้
What is belonging, brother, when we're all part of the same cosmos?
ฝาทอง
I guess failure is impossible.
มันพูดว่าอะไรวะกูแปลไม่ออกแปลไม่ออกครับทำไงดีครับ ก็ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับก็มีคนเอาลิงก์คุณ HeartRocker ไปไว้ซะงั้นบอกว่า นี่คือผลงานของคุณเอกเขาทำไว้ไม่ใช่ผลงานของผมครับผมก็เลยแบบโดนกับโดนคนมาต่อว่าในคลิป fail ผมครับแล้วก็ต่อว่าด้วยว่า <laughs> ไปก๊อปผลงานคุณเอกเข้ามาเฉยเบยนะก็ซวยเบยครับทีนี้ก็เกาหัวกันพอสมควรครับว่าผมจะทำไงดีครับ หรือว่าเสียงผมเป็นแบบนี้แทนที่ <laughs> ขโมยแม่ง อ้าวไอ้เหี้ยชิบหาย นี่ดอกไม้มึงจะมีสัญญาณกันขโมยอีกเหรอ อุ้ยเป็นมวยมันเป็นมวยมึงหยงชุนเหรอ หยงชุนหยงอุ้ยเป็นมวยจับเป๊กอ้าวจับไม่ได้ โอ้โห ก็ใช้ได้อยู่ โอ้โหไม่ <laughs> เย็นเด้ เป็นมวยนี่ว่าเป็นมวยนี่ <laughs> คนเป็นมวยต้องโดนส้นตีนเงี้ยไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้เลย โอ้แค่ อะไรมึงอะไรเรา เอาโอ้โห มึงแยบแยบหน้า แยบแยบหน้าเอา กระตุกกระตุกกระตุก สงสัยต้องรอ ต้องรอเคาน์เตอร์ตีไข่ กระทุ้งไข่ เอาโอ้โห ไม่เห็นใจกูบ้างเลยกูเพิ่งโดนก๊อปปี้ผลงานในกก ฟาดหางจระเข้ฟาดหางจระเข้นะ เดี๋ยวกันตัวนี้เห็นอะไรแวบๆเปิดกล่อง อ่ะ ยังต้องมาแฮกอีกเหรอวะ เซ็งเบยเนี่ย เลื่อนก่อนครับเลื่อนก่อน ใช้สมาธิ นะครับก็ผมคงผิดมากเลยครับที่ <laughs> เกิดมามีเสียงคล้ายเขาครับผมผิดไปแล้วขอโทษด้วยครับขอโทษไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำเนิดมานะครับขอโทษไปถึงคุณหมาข้างบ้านครับเจ้าด็อกกี้ครับ กูไม่ขอโทษแล้วกูวิ่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้ โอ้โหแม่งอยู่เพียบ จับแม่ง จับ <laughs> อะไรขัดขืนนี่ลงของโมง อ้าว ขัดขืน ขัดขืนเหรอ น่ะ อุ้ยเต็มหน้าเอาต่อยเป็นลบไปได้ไงวะ โอ้โห แม่งตบที่กูยืนขึ้นเลยเนี่ย ตบกูยืนขึ้นนะ น่ะ ตีเข่า ไปเอานี่มึงชนอะไรเนี่ย มึงชนอากาศ สงสัยมีพลังงานแอบซ่อนอยู่แถวนี้ก็เป็นได้โอ้โห ตบเหม่งแตกดีนะกูไม่เหม่ง โอ้โหถีบก็ไม่ได้ เอาหมัดตรงหมัดตรง1 2โอ้โหไม่เคาน์เตอร์ก็ไม่ได้ มึนกูมึนเป็นมวย เป็นมวยเหรอเต็มหน้า อ้าวออกไม่ได้ออกไม่ได้เดี๋ยวก่อน เป่งเป่ง <laughs> เป็นโคตรเวอร์เลย แค่มาขโมย ดอกกล้วยไม้ดอกเดียวครับแม่งต้องติดสัญญาณการขโมยไว้เลยนะ ช่างหัวมันไปอย่างดิจิตอล ไปแบบกระโดดออกแบบดิจิมอน ไปแล้วครับ <laughs> เพกกี้นี่มึงนั่งใจเย็นรออยู่ในรถเลยสบายไหมล่ะ นั่งตากแอร์
You got them?
You got them.
Oh, wait, thank you so much.
How can I say no?
รีบๆไป ครับ
Peggy, do you have any Winston's clothes in the back?
ตอนนี้ กู <laughs> cast มาตั้งนานครับ
I don't think these robes gonna make the right impression.
ตอนนี้ก็ มันฟ้ามัน ครึ้มครับแล้วมันก็อากาศ
What do you think about this?
ก็ร้อนพอสมควรนะครับผมก็มึนหัวมาก
Yeah, sure.
นะคงต้องถ้า รอเสือคอปไอ้เหี้ยยังไม่จบ
Perfect.
Hiya.
อีกไอ้ยา ไอ้ยา มาอ๋อตำรวจมาให้ไวเลยครับ
Winston, oh my God.
อ้าวยัง อีกทีนึงอ้าวยัง โอ้ถ้าตำรวจจริงนี่มันหลบง่ายแบบนี้ผมนี่ไปปล้นธนาคารแล้ว
Thank you, Wei. Thank you. My car, my car.
Innocent <laughs> เหยียบคนกันเป็นปูเป็นปลาเลยครับเป็นปวก
Your mother would be proud of you.
มด ปวก
I hope so. Sometimes I worry.
มึงอะไรมึงยืนแฟบแบบมึงยืนแฟบ นะครับ
No, I can see it.
เฮ้ยคัน
Life isn't perfect, it never is.
สรุป ก็คือ ในคลิปนี้ครับผมอยากได้ผลโหวตมากอยากให้ผมเล่น
Peggy,
No,
อะไรครับ
I know, women's intuition.
ก็มี Don't Starve Don't Starve มันเป็นที่ แน่นอนเลย <laughs>
It's the secret Winston talks to.
คนมา subscribe channel ผมมากมายก็มาจาก Don't Starve นี่เลยครับ
Thanks.
นะ แล้ว ก็มี Skyrim มี Sleeping Dog ครับแล้วก็มีเกมอื่นๆ
That's the secret. You do what you have to do,
ครับผมก็กำลังหาเกมผีๆเล่นแต่ว่า
always remember your family.
คงจะไม่เล่นคนเดียวเลยครับคงต้องมีเพื่อนเล่น
Remember the people you love. Then you'll always be happy.
นะรอคุณบอสเข้ามาก่อนนะครับLady First เปิดประตูให้
Thanks for being so helpful, Wei.
บึ้ม บึ้ม <laughs> กู ไม่ดูหรอกว่ามึงสวยขนาดไหนกูดูเฉพาะบึ้มอย่างเดียว
I really appreciate it. Sometimes this wedding thing
ตูมตูม
stresses me out.
แต่ยัง ไม่ตุ้มเท่าลาล่า
There's so much to get right, and you only get one try.
คอฟแบบผม จม ถล่มทำ
Don't worry, Peggy. It's gonna be perfect.
ไอ้เหี้ย
Oh, it's so nice to find someone you can really rely on. I can see why Winston likes you.
โอ้ยรอ มันก็ชมเราว่าทำไมวินสตันถึงนับถือเรามากเหมือนพี่เป็นน้องคนหนึ่งครับเป็นลูกน้องคนสำคัญเพราะว่าทำในทุกอย่างครับ ดู <laughs> ขนาดไปขโมย ดอกกล้วยไม้อย่างงี้มันยังทำได้กันไม่โคตรด้านเลยนะ ได้มังเอาฟิต ได้ชุดใหม่มาครับแล้วก็วินสตันลาวลี่ชุดแก๊งวินสตัน เต็มหน้าเต็มหน้า โดดถีบซ้ำสอง โอเคครับก็จบขอจบการ เดี๋ยวก่อน นะยังไม่จบเอานิ่งนิ่งไปแล้วโอเคครับก็ต้องขอจบการ cast Sleeping Dog เพียงเท่านี้นะครับก็อยากให้ผมเล่นเกมอะไรครับก็คอมเมนต์มาเลยครับผมก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยครับไม่ใช่ว่าผมไม่อ่านนะแต่ว่าบางอันที่แบบมันอ่านแล้วมันจี้จุด <laughs> หรือมันสมควรที่มันจะตอบนั่นเองผมก็จะตอบไปนะครับก็ต้องรออ่านคอมเมนต์ รีคอมเมนต์ผมไปนะครับถ้าใครอยากจะอ่านนะครับสำหรับ เรื่อง Skype นะครับบางคนก็ add ผมมาแล้วทำไมว่าถามว่าพี่ทำไมผมไม่รับสักทีครับก็ไม่ได้ตัดคลิปจบสักทีเลยแล้วก็มาบ่นเรื่อง Skype กันต่อครับก็ผมก็ขอเป็นความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับเพราะว่า Skype ใช้สำหรับผมนี่เป็นนักกีฬาแข่งขันเกมe-sport ออนไลน์ในชื่อทีมชื่อดังแห่งหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าเป็นทีมอะไรนะโอเคครับผมก็ต้องใช้ในการซ้อมทีมหรือไม่ก็เล่นเกมนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากคุยกับผมก็ add Facebook กันมาได้นะครับทักมาเลยครับผมไม่กัดเลยครับ แต่บางทีก็จะตอบไม่ทันนะที่แบบยิงดูมันจริงๆจริงๆไม่ใช่ครับมันผมตอบไม่ทันครับไม่ก็เล่นเกมหรือ cast เกมอยู่นี่ครับโอเคครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านี่เองครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ